สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอะไรวะ ตอนนี้ก็อยู่กับเฟยเฟยนั่นเอง This is เฟยเฟยตอนนี้นะคะเฟยเฟยกำลังจะไปที่บ้านของเพชรนั่นเอง ไปนัดกับเพื่อนๆในแก๊งอะไรวะนะคะ ไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน แต่พวกเขายังไม่รู้ว่าเฟยเฟยจะนัดไปทำอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเฟยขอโทรหาเพชรก่อน เพราะเพชรเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวเน็ตเน็ตแป๊บนึงลืมเปิดเน็ต ลืมเปิดเน็ต This is a pet โอเค รอรับอย่างเดียวนะจ๊ะ งูรับแล้ว เดี๋ยวเซล เพชรรับแล้วค่ะทุกคน เพชรเพชรเพชรเดี๋ยวเรากำลังจะไปบ้านนายอ่ะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนๆคนอื่นในแก๊งอะไรวะด้วยนะว่าให้เตรียมเครื่องสำอางไปห้าชิ้น อะไรก็ได้ห้าชิ้น เดี๋ยวจะทำนัดทำกิจกรรมกัน
โอเค
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเพชรนะ เดี๋ยวเขาโทรหา
โอเค แม่เขาอยู่ไปได้เลย
โอเคกำลังเดินทางเดี๋ยวนี้แหละ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพชรก็รู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวให้เพชรบอกคนอื่นๆด้วยแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันได้เลย go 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 โอเค เฟยเฟยกำลังเดินทางไปบ้านเพชรนะคะ แล้วก็ทุกคนถ้าเวลาออกจากบ้าน อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ แต่ตอนนี้อยู่บนรถอยู่กับแม่ยังไม่ต้องใส่ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะพวกเราก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะคะ ที่บ้านของเพชรนะคะ ตามที่เพชรกับเฟยเฟยได้นัดกันมานะคะ กติกาเป็นยังไงคะทำไมถึงนัดกันมาในวันนี้
คือก่อนที่จะบอกกติกาเนี่ย เดี๋ยวเรามาบอกโจทย์กันก่อนเนอะ
อ่าโจทย์
อ่าโจทย์
โจทย์ก็คือ challenge makeup ซึ่งกติกาของเราเนี่ย จะเป็นการสุ่มจับฉลากไปเนี่ย วางวางไป แล้วเราก็หยิบสุ่มขึ้นมาว่าเราจะได้ของชิ้นไหน แล้วก็
แล้ว แต่ละคนนี่ได้กี่ชิ้นคะ
ห้าห้าห้า
โอ้โห
ห้าแต่ทั้งหน้าเนาะ
อือฮึ
อันนะ
โอเคต่อ
แกม ต่อเลย
ในการจับเวลาในการแต่งหน้าของเราคือ สิบห้า นาที
ไม่เพื่อมันเยอะไป
เฮ้ย
สิบห้านาทีแต่ว่าได้แค่ห้าอันเองเนี่ยแค่นี้เอง
สิบนาทีไหมมันจะได้แบบไอเนี้ยมันจะไอนี้กว่า
เออมันมันนานไปห้านาทีเลยเชื่อพี่อย่างละหนึ่งนาที
โง่
โอ้
ทาลิปทาลิปสามสิบวิเองปกติอะ
ย โอ้ปรบมือ
เป็น ห้า นาทีที่ท้าทายมาก โอเค
เพลงงานห้านาทีค่ะทุกคน
ห้าที แล้วเพชรคิดว่านะเราควรมีผู้โชคดีหยิบของของคนอื่นอ่ะมาหนึ่งชิ้นให้เป็นของตัวเอง
โอ้ก็คือปังนะคนนั้นอะเลือกได้ก็คือก็คือแกงกันไปเลย
หกอย่างก็คือต้องแบบอืม
ได้ ซื้อ
ปังค่ะ
ยังไงต่อ
กติกาก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีไหม
เดี๋ยวเราจะตัดสินกันยังไงอะ
ก็
ก็
story ไป ลง story ไอ
story เหรอ
จี story ไอ จี
ออกก็ให้ทุกคนทางบ้านมาโหวตอะไรประมาณนี้
อ่า
อ่าโอเคงั้นทุกคนก็เตรียมรอพบจะจะรอตบ
ก็ก็
เตรียมรับชมเตรียมรับชมกันใน
story
story กันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มจับฉากเลยไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จัดของเรียบร้อยแล้วนะคะครบทุกคนนะคะเพราะว่าเรามีกันห้าคนก็จะได้ยี่สิบห้าช่องพอดีนะคะต่อไปเราก็จะเริ่มจับฉลากกันเลยค่ะ
โอ้ยออกมา
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ยออก
น้อยออกกันค่ะ
อะไร
นายออกออกก่อนได้ก่อนนะคะ
ออก
ปล่อยฉุบชนะ
ยิง เรียมก่อน
ทีละอย่างนะทีละอย่าง
สามคนสามคน มาเริ่ม
ได้ยี่สิบสามค่ะ
เรียมยี่สามอันนี้
นั่น
อ่าตอนนี้นะคะเราก็มีตาแล้วนะคะตาเราไม่โลนแล้วนะคะทุกคน
เรา ใครต่อเพชรต่อสามคนนี้ก็ได้ออกเลย
ทีมทับทีมนะคะ
จะได้เบอร์สิบห้าค่ะทุกคน
ไปยิงชมชนะได้ก่อน
สิบห้าอันไหนอ่ะสิบห้า
ได้ยี่สิบสองนะค
เพชรได้ปาก
คนที่สี่ก็คือมุกมุกนะคะแล้วก็
ะ นะคะ
แล้วไปเลย
ต่อไปแล้วก็มาถึงกับนาทีลุ้นระทึกนะคะเพราะว่าเป็นของสุดท้ายห้าอย่างสุดท้ายค่ะตอนนี้เหลืออะไรบ้างไหนลองพูดซิอันนั้นมีอะไรอัน
เหลือ
ลิป
ลิป
อันนี้ลิปสติกนะคะ
แล้วแล้วก็จะเป็น
อันนี้
คนตา
มาสคาร่าอันนี้ก็
มาสคาร่า
lip matte นะคะอันนี้แป้งพับอันนี้ก็มาสคาร่าเหมือนกัน
แป้งทับ
จะเป็นได้มาสคา
นะคะ ยี่สิบสี่ ว้าย
เพชรอยากใหญ่ อยากได้ขนตา อยากได้ขนตา
รู้สึกแบบ
โอ๊ยโอ๊ยหยิบไม่ขึ้น
ก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
วันนี้
มึงก็ปากคุณปากแดงนะคะคนนี้ผิดกติกานะคะหน้าไม่สดนะคะ
จะไม่ลบนะคะ ไป
ต่อนะคะ
สิบหกอันนี้
อันนี้ได้
แป้งเฮ้ยถ้าพิมพ์ได้แป้ง
แป้งพับนะคะ
ก็คือเหลือสองอันนะเฟยเฟย
อยู่ที่ว่าจะได้รุ่นไหน
โอเค ก็คือปากขนตา
ได้รุ่นไหน
เฟยได้เบอร์สิบ
อ่า
อ่าเฟยก็หยิบอันนี้ไปเลยนะคะ
ได้รุ่นนี้ไปเคยได้รุ่นนั้นเลยเออ
โอ้ ปรบมือ มีอะไรอีกพูดเลย
เพชรก็จะได้แก้มกับตานะคะแล้วเพชรก็จะได้แป้งพัฟ
ต่อไปค่ะของเฟยเฟยนะ
ครบเลย
ก็จะมี
คะ
cushion ค่ะ แล้วก็ lip แล้วก็อายแชโดว์แล้วก็อายแชโดว์แล้วก็
แล้วก็มัสคาร่า
ปัดไม่เป็นน่ะ
มันไม่สี่อย่างวะ อ๋อนี่ค่ะของเบียมนะคะ อย่างแรกเบียมก็จะได้เป็นแก้มนะคะ เป็น blush on สามสีเลย แล้วก็เป็น lip gloss ของ Cathy Doll นะคะ แล้วก็เป็นคิ้วนะคะของ Laurier นะคะ Laurier นะคะ Laurier นะคะ แล้วก็ อ๋อ L'Oreal ไม่ใช่ Laurier L'Oreer มันได้ทำไม L'Oreal ทำไมก็เลยติดมา L'Oreal นะคะตอนแล้วก็เป็น palette ตานะคะ แล้วก็เป็น lip matte ค่ะ
อันนี้นะคะของมุกนะคะ อันนี้เป็น
โหลน
รองพื้นนะคะ แล้วก็ที่ดัดขนตา อันนี้คือ
มาคาร่า
มาสคาร่าแล้วก็
ก็ยังเป็นนัก มาคาร่าแล้วก็ลิปมัน
มาสคาร่า
ทับทีมเป็น
มีแป้งพับนะคะ
แป้ง
แล้วก็มัสมัสคาร่าค่ะ
อายแชโดว์
อายแชโดว์แล้วก็
คิ้วกับอีไลเนอร์
คิ้วกับอีไลเนอร์
เขียนครึ่งบน
เนี่ยนะคะก็คือของที่เราจับฉลากต้องทำให้ได้ภายใน ห้า นาที
ห้านาทีเท่านั้นค่ะ
เพื่อที่จะแต่งออกมาให้เป็นลุคปาร์ตี้ธีมนะคะทุกคน
อย่าลืมนะคะว่าเรามี
ผู้โชคดี
ผู้โชคดี
เอ้ย
หายนี่วะ
มาดูกันใครจะได้เป็นผู้โชคดี เพชรค่ะ
ทำไมนายเป็นคนแบบนี้
โตนะคะทุกคน
อ่าไหนไหนเพชรบอกก่อนว่าเพชรอยากได้อะไร
เพชรอยากแบบเพชรอยากได้มัสคาร่าจังเลยเพชรเอาของใครดีเพชรเอาของพี่มุกละกันนะคะ
มาปากกาตาก็เธอมีสองอันไง
ของมัสคาร่าสีน้ำตาลนะคะทุกคน
โอ้ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
พี่มุกไม่เหลืออะไรแล้วนะก็แบบเป็นอะไรอย่างทำบุญเลยอะค่ะ
มุกก็จะเหลือดูสีแต่มีข้อแม้นะคะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่แค่นี้เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแปรงก็ตามในนี้เท่านั้น
ต่อให้ไม่มีก็ต้อง
ก็ต้องใช้นิ้วนะคะ ตามนั้นนะคะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
จับเวลาแล้วก็แต่งหน้าพร้อมกันเลยนะคะ
โอเค
หนึ่ง สองสามเริ่ม ไปแล้วค่ะ
คือคนดูสีนิดนึง อันเนี้ยคิดว่ามันจะแบบเป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วดูคิ้ว คืออะไรอ่ะฮึ เข้มกว่านี้ไม่มีแล้วว่า
คือตอนนี้เราไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว บัตรอันนี้ก็ไม่เป็นนะ
ต้องใช้ทุกอย่างนะคะต้อง
สีอะไรอ่ะคือสีอะไรอ่ะใครเอาอันนี้มา
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เราช่วยๆ
พี่เพชร
เพชรเอง
กันนะคะ เพชรคือทาสีนี้เราปกติออกจากบ้านทานี่เหรอ
แล้วแต่วัน
ทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ
อ้ายมันเป็นปืด
ใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะ ตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วเอ่ย
ทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะคะทุก
เลข
โอ้ my god มันคาราไม่เป็นเลย
คน ตายังไม่ได้ทาเลยค่ะ
บนโต๊ะ
มันปาร์ตี้ยังไงล่ะคะเนี่ยถามหน่อย
หมดเวลาแล้ว
เรียนนึกว่ามันเป็นลิปกลอสธรรมดาของเราโดนแกล้ง
ขออนุญาตเกลี่ยนิดนึงนะ
ตอนนิดนึงอ่ะทุกคนมัน ถึงหน้า
อันนี้ของแกใช่ไหม
ต่อให้เวลาแต่งหน้าอย่างอื่นไม่ทันนะคะสีปากเพชรก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ ไป
No comment เลยค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่าสีคิ้วไม่
คิ้วมันคนละสี
คนละสีค่ะ
ไหน อ๋อ
เพชรก็คิ้วคนละสีเพชรทาคิ้ว
ปาร์ตี้สุด
ของหนู
ยังไม่เสร็จ
ของหนูรู้สึกว่าหนูไม่โดนทำโทษแน่ๆนอนค่ะทุกคนแต่ว่าสีปากมันแอบผิดพลาดนิดนึงนะคะเพราะว่าเรานึกว่ามันเป็นกลอสธรรมดาแต่ว่ามันเป็นกลอสสีส้มนะคะมันก็เลยไม่ match กับตาแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ
กูก็เอาขนตาเข้าสู้แล้วกันดัดจนแบบว่างอนมากเลย เอาขนตาเข้าสู้นะคะก็นั่นแหละตามนั้นไปดูกัน
ตาก็ไม่ไหวแล้ว
ตาก็ไปทางเขาเรียกว่างานแบบ
โชว์ตาหน่อยค่ะโชว์ตาหน่อย
โชว์ตาให้กล้องดูหน่อย หลับตาข้างหนึ่งด้วยวะค่ะ
ลืมตาลืมตาลืมตา ไอ้ รุนแรง
ค่ะทุกคนก็วิธีการตัดสินของเรานะคะเราจะใช้ ไอ จี ของ บี เอ็ม เอ นะคะทุกคนทำเป็น layout แล้วก็ลงเป็นรูปทุกคนหมดเลยนะคะเป็นตามช่องแล้วก็ให้คนทางใน story คนทางบ้านโหวตโหวตกันมานะคะว่า แล้วเราก็จะได้ดูกันว่าสรุปแล้วใครจะโดนทำโทษนะคะ
จะรอกี่นาทีหรอ
สามสิบนาทีนะคะแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเราก็จะมาดูผลโหวตกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้และจะโดนลงโทษนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จนะคะ แล้วตอนนี้เราก็รอผลคะแนนอยู่นั่นเอง แล้วก็มาแวะกินไอติมกันสักหน่อยค่ะ
เป็นไอติมนะคะ เป็นไอติม Love Rose
ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลย
ที่สุดเลยนะคะ
ใช่ เป็นรูป
มันเป็นรูปเลยตรงนี้
มันจะเป็น
ตรงฝามันเป็นรูปเลยอ่ะ
สวยๆ
นี่นะคะเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้นะคะ
นั่นนี่เป็นอร่อยมากค่ะกลิ่นหอมมากเบมกินคนแรกเลย
เฮ้ยหอมอ่ะ
มีกุหลาบ
หอมมากค่ะมันเป็นเหมือนหอมแบบหอมดอกกุหลาบเลยค่ะเวลาเรากินโลชั่นแบบกลิ่นดอกกุหลาบ
แล้วเดี๋ยวกินโลชั่น
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเอาดอกกุหลาบยัดปากอย่างเงี้ยดอกกุหลาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆเป็นนมนะคะนมสด
อืมถึงว่าถึง
ต้องกินพร้อม
อันนี้
ได้กิน
กันนะคะ
คือเป็นรสพีชค่ะแล้วก็จะใส่สีกลิ่น
อืม
ใส่
เข้าไป
อร่อย
กลิ่นกุหลาบ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
ทางบ้านน่าจะน่าจะอยากซื้อแล้วนะคะก็ไปซื้อได้นะคะที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ
อร่อยสิ
อย่าลืมไปซื้อนะคะ ต้องได้แล้ว
มัน
ก็นี้นะคะตอนนี้นะคะ พี บี เอ็ม นะคะก็กำลังนับผลโหวตกันอยู่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กี่นาทีแล้ว
ได้นี่ค่ะคุณแม่นี่นะคะสามสิบสอง เอ็ม แล้วนะคะคือสามสิบสองนาทีค่ะมาค่ะเราจะมาดูผลโหวตนับ
นะคะคือได้น้อยมาก
ไปนะคะ
รอดแล้ว
แต่
ชนะ ชนะขาดเลย
ตามนั้นเลยนะคะ ก็บทลงโทษคืออะไรคะ
ก็คือ
ลูกโป่งใส่น้ำค่ะ
ลูกโป่งน้ำค่ะกับแป้ง
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลโหวตออกมาแล้วค่ะ ผู้แพ้ของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วก็พร้อมแล้วที่จะโดนทำโทษนะคะบทลงโทษของเราคือ
โดนระเบิดน้ำกับระเบิดแป้งค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะ จับฉลากเพื่อจะได้รู้ว่า
ได้น้ำหรือแป้ง
ได้น้ำหรือแป้ง
น้ำหรือแป้ง
เสี่ยงสุดๆ
สิบห้า
สิบเอ็ด
โอเค
เพชรนะคะได้
จะได้แป้งค่ะ
อ่าเป็นแป้ง
ทับทิมได้น้ำนะคะ ทับทิมหนูพร้อมแล้วใช่ไหมลูก
เครื่องมือสังหารไป
โอเค
โดน
อย่าเพิ่งยังไม่หมดมาแล้ว
สะใจกันเลยทีเดียว เย็นชื่น
คนเจาะก็กลัวเหมือนกันแหละ
ห้าสี่สาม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 
ไอ้
โอ๊ยตกใจ
นี่นะคะหลังจากเพชรกับทับทิมได้โดนลงโทษเสร็จไปแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงสาระอย่างมีสมอง
วันนี้เราจะมานำเสนอคำศัพท์นะคะคำว่า
เครื่องสำอางภาษาเกาหลีว่าว่าจังค่ะ
ส่วนภาษาจีนนะคะ ก็คือว่าจางผินค่ะ
ส่วนคำว่าลิปสติกนะคะจะเป็นลิปสติก
ส่วนภาษาจีนนะคะก็คือโหลผงค่ะ
ขอ จบสาระแต่เพียงเท่านี้
บังมิด
ก็ ใครอยากให้เรานะคะทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย